สวัสดีค่ะ แหมไม่เจอกันนานเลย เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังบ้างเดี๋ยวร้องเพลงตอนกลางวันบ้างดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนกลางคืนร้องบ่อยและ พอดีว่าจริงๆจะออกไปข้างนอกค่ะ แต่ว่าแม่ไปเอารถ อืม ก็เลยต้องเฝ้าบ้านให้คุณแม่ก่อนนะคะ ซึ่งบิวก็ไม่เฝ้าค่ะ <laughs> ร้องเพลงดีกว่า มีคนขอไว้ตั้งแต่ติดไว้ตั้งแต่ช่วงที่บิวสอบแล้ว บิวยังไม่ได้ร้องให้นะคะ ก็วันนี้ร้องเพลงนี้ละกัน หาดนตรีเจอ เพลงเว้นวรรคค่ะของแกน ก็ลองฟังดูละกันเนาะ ร้องผิดร้องถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ เพิ่งจะโดนทิ้งมาดมาใจยังเป็นแผลยังทรงทรงไม่ดีเท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกก่อน ถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไป ว้าโอ้ว้าโอ้ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นคิดได้ไม่นาน No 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 นี่ยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่เคยอยากเก็บรักนั้นไปก่อนไป No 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 ขอบายก่อนตอนนี้ยังไม่พักซ้อมแซมมั่ว นั่นไงมั่วจนได้ รออยู่รอให้ความช้ำมันเบาบางหรือจางหายไป นานหน่อยเธอจะรอไหมเหนื่อยหน่อยแต่ก็ช่วยวัดความจริงใจว้าโอ้ว้าโอ้ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นพึ่งได้ไม่นาน No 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 นี่ยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่เคยอยากเก็บรักนั้นไปก่อนไป No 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 ขอบายก่อนตอนนี้พักซ้อมแซมอะไรอะตรงนี้ร้องไม่ได้ โอ้ยพอละพอละคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ใครที่ขอเพลงนี้ไว้บิวก็ร้องให้ฟังแล้วนะ ยังไงก็ไว้เดี๋ยวไปฝึกให้ดีกว่านี้กันละกัน แล้วเดี๋ยวจะมาแก้ตัวให้ใหม่นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย